หลวงปู่ เนื้อทองระฆังโบราณครับ รุ่นเนี่ยรุ่นเศรษฐีทวีคูณ 2553 อันนี้จะเป็นเนื้อทองระฆัง สูงประมาณ 1.5 เซนติเมตร ครับ หน้าหลวงปู่ค่อนข้างชัดเจนครับ ใต้ฐานก็จะเป็น อุดผงธาตุขันต่อโค้ดนเมตินะครับ แต่บางก็จะมีบางองค์ที่อาจจะตอกโค้ดชัดหรือไม่ชัดกันบ้าง แล้วแต่น้ำหนักคนตอกในยุคนั้นในสมัยนั้นแล้วกันครับ เนี่ยครับ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าเนื้อทองลำอู่นะฮะในนี้เนี่ย แต่ตามข้อมูลในหนังสือเนี่ยหรือโบชัวเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเป็นเนื้อทองระฆังโบราณ นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในหลักร้อยครับ ปลายๆยังถือว่ายังเป็นที่นิยมในบางกลุ่มบางท่านนะที่ชอบ รูปหล่อรุ่นท้ายๆครับ ยังถือว่ายังเป็น เหมือนยุคกลางดีกว่าครับ <laughs> ในช่วงปี 53 เพราะท้ายๆจริงๆก็จะเป็น ปี 57 อะไรเงี้ยครับ ค่ากล่องเดิมครับ